และในช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับยายกุยหรือว่าพี่ต๊งเหน่งครับผมจากละครเรื่องพรหมลิขิตนั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยพี่ต๊งเหน่งบอกครับว่าละครเรื่องนี้นั้นนะฮะยายกุยนั้นบอกเลยครับว่ามีความสำคัญอย่างมาก รวมถึงมีเซอร์ไพรส์พิเศษฝากแฟนๆกันด้วยครับผมนั่นก็คือการ cover เพลงนั่นเองฮะ
ค่อนข้างจะ มีความกดดันตัวเองเนาะคะเพราะว่าพี่ก็ต้องทำการบ้านเพื่อที่จะเป็นยายกุยหนักพอสมควรเนาะเพราะว่าตัวยายกุยเขาจะค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับพุตานเพราะฉะนั้นเราต้องทำการบ้านเลยว่า ลักษณะนิสัยอะไรเขายังไงแล้วเราจะถ่ายทอด ความรู้สึกที่เรามีต่อพุตานออกมายังไงที่จะทำให้เขา มีความเปลี่ยนแปลงไม่สปอยพูดแค่นี้ไม่มีค่ะเรื่องนี้ไม่ได้ร้องเพราะว่าคือจะให้ยายกุยเราร้องเพลงอะไรดียายกุยแต่ว่าก็อาจจะมี cover อุ้ย มีโจทย์ กำหนดมาแล้วค่ะก็อาจจะมี cover บ้างค่ะ
จะได้ฟังเสียงพี่ต๊งเหน่งเมื่อไหร่นะฮะก็ต้องรอติดตามกันครับผมกับละครเรื่องพรหมลิขิตนั่นเองฮะก่อนจากกันไปวันนี้ขอบคุณไปด้วยฮะกับแคบิวยืนหนึ่งแคบิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ